กดได้ไหม
หมอนหมอน
อ๋อมันนี่นะเนาะ มันนี่ได้เนี่ย
อ๋ออะไรวะ เออเออ เออ เออ
หมอชิมมันเนี้ย
ลูกสาม ลูกสามก็ ไว้ไฟ
สวัสดีค่ะ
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 การเหิม
วันนี้ก็มาพบกับครัวคุณใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> โคผัดกะเพรา
ใช่หรือไม่ใช่ ผัดกะเพรานะคะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพราไปทำแจก
ใช่แล้ว กะเพราไปทำ คอนตัก โอ้ย
คนที่ทำถนนที่หมู่บ้านหนองตองนะคะ เราจะทำผัดกะเพราไปไข่ผัดกะเพราไข่ดาว
ดีไหม ใช่แล้ว
นะคะตอนนี้มันกันมากเลย
มันกันมากเลย ฟองน่ะ เหมือนเราจะทำหนังผีเลยตอนนี้ เออ
เออ
คือสร้างคือสร้าง
เราไปชมกันนะคะว่าผัดกะเพราน้องใหม่เชียงตุงจะอร่อยแค่ไหนนะคะรอชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้มันควันมากเลย ผัดกะเพราสูตรเชียงตุงนะคะ ใส่หอมแดงไปด้วย
ทำทิป ขั้ว
ตอนนี้เราก็แปลงแปลง
เอาดิ้วเฮียงนี่
เออ
ร่างเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นแม่ครัวเนาะ
เอาก็ลือใช่แล้วค่ะ ปล่อยไอ้เสีย
แม่ครัวทำผัดอะไรนะ
กะเพรา
ผัดกะเพราไข่
นั่งพอเอาเดี๋ยวมันเอาอะไรกัน
เชียงตุง
ดาวเชียงตุงนะคะ สูตรเชียงตุงน้องใหม่เชียงตุงนะคะ
ใช่ค่ะใส่หอมแรงด้วยนะคะ
ใส่หอมแดงด้วย เออ
ไปอ่ะอาทิตย์เนี่ย
นะคะ จะได้อร่อยเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นทางมาหมู่บ้านหนองตองแล้วใช้เวลาในการเดินทาง
ใช่
เวลาการที่มันจะทำ
ก็ประมาณ สิบห้านาทีประมาณนั้นเองนะคะ
มันหม้อ
สิบห้านาทีเนาะใหม่หม้อนะคะ
ขายนี่นะ
เราก็ได้ทำ ผัดกะเพราไข่ดาวมาแจกคนที่ทำถนนนะคะ จิตอาสาเนาะ จิตอาสาที่ทำขนม เออไม่ใช่ทำขนม ทำถนนนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำ เอ้ย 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 ก็ได้ทำมาเรียบร้อยก็ช่วยกันทำนะคะ ก็มีมีพี่รอด มีน้องหอมหนม แล้วก็มีแม่ แล้วก็มีใหม่นะคะ แล้วก็มีพี่นางเนาะที่ เอ่อ เป็นเจ้าภาพในงานเลี้ยงข้าวมื้อนี้นะคะ มื้อเที่ยงเนาะ ชาวบ้านเป็นจิตอาสาในการทำถนนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีของหวานอีกด้วย ข้าวลอดซ่องนั่นเองนะคะ ข้าวลอดซ่องเนาะที่เราทำมานะคะ ก็รอติดตามชมต่อ แล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เราไปดูกันนะคะ เขาทำถนนนี้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ สุดยอดก็ชาวบ้านก็ช่วยกัน ทำ นะคะ ดีมาก ใจสนะเออคือแบบว่าสามัคคีกันมากแบบนี้เนาะ ค่ะก็ใหม่จะมาชี้แจงก่อนนะคะ คือวันนั้นนะคะใหม่ไปทำบุญนะคะ ที่วัดเนาะเพราะว่าข้าวมันทั้งหมดสิบสามถุงใช่ไหมใหม่ก็แบ่งเป็นแบ่งออกมาอีกหนึ่งถุงนึงนะแบ่งมาหนึ่งถุงนึงเพื่อมาแจกเอ่อที่บ้านหนองตองนะคะ แล้วก็เงินที่พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งโอนมา สามพัน นะคะ ก็น่าจะเหลือสอง เหลือประมาณ สองพันห้าร้อย แบบนี้เลยเพราะว่าซื้อไข่เนาะซื้อไข่ไปเขาลดราคาให้นะคะ แคนหนึ่งเขาขายสาม สามพันห้าร้อยจานนะคะ แต่ว่าเขาลดให้เหลือ สามพัน แบบนี้นะคะ ก็เหลือประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะก็เลยใหม่ก็เลยยกมาซื้อของซื้ออะไรมาร่วมทำบุญกันที่นี่นะคะ เออมีผงชูรสนะคะ เพราะว่าเราซื้อผงชูรสวันนั้นซื้อสิบห่อเนาะมันเหลือมาห่อนะคะ ก็ก็เลยเอามาใส่เครื่องปรุงเครื่องอะไรต่างๆนะคะเนาะก็ได้บุญร่วมกันนะ ก็ได้มาทำบุญเหมือนเหมือนมาแจกเนาะแจกของแจกกับข้าวที่นี่นะคะ ก็เหมือนทำบุญร่วมกันนะคะ เงินเหลือก็ใหม่ก็มารวมตรงนี้ให้หมดนะ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเอากับข้าวไป ไปถวายที่วัดก่อนเนาะที่วัดหนองตองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็รอชมต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างเนาะ
ของตั้งหลายรัฐบาลมาเฮ็ดย
ใช่ค่ะ อันนี้ถนนที่ไม่ได้ทำนะคะ ก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
อ่าในหลวงไม่ใช่ในหลวงมาทำ
อ่าใช่ไม่ใช่แบบของในหลวงของรัฐบาลมาทำให้นะคะ
ใช่
อันนี้เป็นของเอ่อถนนที่พี่น้องใจบุญ
ที่เขา
แล้วก็มีชาวบ้านเป็นจิตอาสาที่มา
ช่วย
ช่วยกันทำเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่บอกตรงๆเลยว่าจะขอเงินจากรัฐบาลมาช่วยนี่ยากมากนะ
ใช่ค่ะ
ทำถนนเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
คือเขาก็ไม่ไม่มาช่วยเนาะไม่มาทำนะคะเพราะว่าอยู่ข้างใน
ใช่ เพราะว่าหน้าเพราะว่าถ้าเราหน้าฝนมานี้เละหมดเลยถนนนะคะ เหมือนที่เราเห็นที่เรามาวันนั้นเนาะ
ใช่
เละเทะเลยอ่ะ เขาทำมานี่หลายกี่วันแล้วเนี่ย เป็นเดือนน่าจะได้เนาะ
ใช่นะคะแม่
<laughs>
น้องโซฟีวันขวัญหลังอะ
พูดไทยด้วยพูดไทยด้วย พูดไทยลาดไทยมาเลย
บรรยายด้วยว่าที่ไหนที่ไหนเป็นที่ไหนเนี่ยเพที่ไหนมาเหรอ
<laughs> ลาดไทยมาเลยลาดไทยมาเลย
ให้ให้ให้คนให้ให้คนทำบรรยาย เออบอลเป็นจะดี
ตั้งนี่กันกันเนาะ มาไว้ตั้งนี่กัน อ่ากดมันเนี่ยแห้งแห้ง เอาเอาใส่กำเดียวเนาะ เอาเลย เอาเลยช่วยช่วยช่วยกันหน่อยช่วยช่วยกันหน่อยนี่
ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย โอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นจิตอาสาล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ
จิตอาสาล้วนๆเลย
จิตอาสาล้วนๆเลยค่ะ
อุ้ยกระมังนี้เอาไปเล่นน้ำสงกรานต์
ไม่มีรางวัลแต่มีน้ำใจ
ไม่มี มีใจ
มีน้ำใจ
มีน้ำใจนะคะมาช่วยกันนะคะ
ทำกี่วันแล้ว
ทำมากี่วันแล้วคะ
จิตอาสาทางนั้นเลย
ทำมากี่วันแล้วอ่ะ
สี่ประมาณ สิบห้าสิบหกวันนี่ละ
ครึ่งเดือนเนาะ
ครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเดือนหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้ว อ๋อ
นี่นี่มาถ่ายโม่นี่ลุงโม่นี่ลุงโม่นี่กันนะมันลุงโม่นี่
หาอะไรลูกโม่นะ อ๋อลูกโม่ โอ้ ใจจากอะ สุดยอดนะคะ เฮ้ยบ้านไหนก็ก้อยเนี่ยบ้านหนองตองอย่างเดียวแก ไม่หม้อทางนะอ๋อบ้านหนองตองบ้านบ้านหนองตองกับ ไหมหม้อนะคะ
นี่ไงว่านี่ไง
ที่ ไหนไหนไหนอ๋อวันเตี้ยม วันเตี้ยมกับป้าเออวันเตี้ยมสามวัดเลยเนาะ
สาม
สามตีมเนี่ยสามหมู่บ้านเลยนะคะ
สามปีอะเนาะ เอ๊ะได้พี่รอด
ไหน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  โอ้ไม่ไม่โวไม่โวก็แข็งแรงกันเลยมาจ่อย
โอ้ยเปียนติวได้เนาะใช่ไหม
อยากจะได้
ไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะแปลว่าอะไรคะ
เป๊ะคือว่าไม่ไหว
ไม่ไหว ขำจังเลยอ่ะ อ๋อเก็บใส่ถุงนี่วืดมือทางอ่ะอ๋อใส่ถุงอ่ะนะ เตทรายก็รวมเตทรายด้วยนะคะ
ไม่เป๊ะ
โอ้สุดยอดนะ ไม่ โอ้ <laughs> บีเคยกันเนี่ย เว้ยเนี่ยไม่ไม่ไม่เอากันไหน
ไม่มีนะ
แค่นี้ ครึ่งทางได้เนาะนี่เนาะครึ่งทางเนาะ
ครึ่งทางแล้ว
ได้มาครึ่งทางแล้วนะคะ
โอ้ครึ่งทางเป็นนักเออโนไม่เหมือน
เออครึ่งทางไปนักแล้วอ่ะ มีชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะมีหมู่บ้านอะไรบ้าง
วันเต้ม
บ้านเต้ม
หนองตอง
หนองตอง
ไม่หม้อ
ไหมหม้อ
ใช่ค่ะ
สาม
สามหมู่บ้านนะคะ
สามหมู่เตไซ
เตซ้ายอีกใช่ใช่
ก็มาร่วมกันนะคะร่วมกันเป็นจิตอาสาร่วมกันทำถนนนี้เกิดขึ้นมาสามัคคีกันมากๆเลยนะ
ใช่ โอ้ให้สักแนวคิดว่าช่วยๆกันนะคะ
คือ ใช่กว่าจะทำถนนได้มันต้องช่วยกันนะถ้าไม่ช่วยกันก็คือเราจะไม่ได้ใช้ถนนดีๆแบบนี้นี่เองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าลมอ๋อถ้าฝนตกเนาะ
ถ้ารอเออ
ถ้าฝนตกเค็งกลางวันเนี่ย
ถ้าฝนตกอะไรเนี้ยมันก็ลำบาก
น้ำจะท่วม ใช่
ลำบากแล้วก็ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยก็มันก็ลำบากเพราะว่าชาวบ้านต้องช่วยกันช่วยเหลือกันนะคะเนาะเลยไหมหม้อมาแล้วนะคะเลยไหมหม้อเนี่ยวัดไหมหม้ออยู่ฝั่งนู้นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยมาแล้วอันนี้ก็อีกอีกนิดนึงก็จะถึงวัดหนองม้านะคะ วัดหนองม้าก็อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าเนี่ยในถ้ามาทางหลวงที่เส้นทางเมือทางบ้านน้องหอมหนุ่มนะก็จะเลี้ยว
ใช่ค่ะ
ซ้ายเนาะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ไปทำเมืองยาง
เมื่อเอ้ยไม่ใช่เมืองยางอยู่ซ้ายมือไว้เขาซ้ายมือแบบนี้นะคะก็อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะถึงเวลาแต่กินข้าวน่ะ
อ๋อ
มันถึงจะจะเนาะอ๋ออ๋อใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ไงล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วเขาล้างมือในนาเองนะ <laughs>
ถ้าอยากเข้าห้องน้ำ
เข้าในนาเลย อยากเข้าห้องน้ำก็เข้าในนาเลยค่ะ
เอ้ยเขาไล่เขาอะไรอ่ะ
เอ้ยกำลังนั่งทำอะไรกัน มีสาวก่อน เราทำผัดกะเพราอร่อยอร่อยอร่อยที่สุดในเชียงตุงแล้วนะ
แต่แล้วค่ะ
<laughs> สุดฝีมือได้ไหม
ฝีมือของน้องใหม่
<laughs> ค่ะ
ถ้าใครอยากกินผัดกะเพราใส่หอมแรงต้องมาชิมตุงนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนใครใช่ไหม ประกาศประกาศ
อะไรไม่ล่าไม่ไล่อะค่ะ
ประกาศประกาศกันด้วยน้องหอมหนุ่มประกาศประกาศ
ประกาศค่ะกินค่ะ
ประกาศประกาศค่ะเชิญไปรับประทานข้าว
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราค่ะไม่ใช่ข้าวผัดข้าวกะเพราราดหน้าค่ะ
ผัดกะเพราวันนี้ผัดกะเพรา
เดี๋ยวหนูถ่ายได้ นี่เรามาตั้งติ๊กต็อกแบบว่ากับเขาหนังที่เขาเขาเหรียญตรงเขา
เออ <laughs> งู
งุ้ย
แกล้งเขาใช่ไหม
หวานเขาเหรียญเลย
ประกาศประกาศเอ
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวรับประทานข้าวได้แล้วค่ะเที่ยงแล้วค่ะ
เที่ยงแล้วเกินเที่ยงกินเมื่อไหร่
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เลยเที่ยงกินไม่ได้นะคะ
ใช่ต้องเอากลับบ้านหมด
มีอะไรน้องหอมหนอนี่อธิบายหน่อยมีอะไร
อันนี้คือน้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุปน้ำซอส
น้ำซอสน้ำซอส
ที่เราเรียกว่าน้ำซอสนะคะถ้าซอสถ้าซอสแบบก็มันก็จะหลกลิ้น
น้ำซอสค่ะ
ยังอ่ะ
อันนี้ข้าวข้าวสวย
สารมีโอสารมาจ้าแม่
ช่วยกันทำ
กะลามาอะไรก็
อันอันนี้พ่ออะไรอันนี้พ่ออะไรน้องหอมหนุ่ม
อันพ่อปีคาราซอง
พ่อข้าวละซอง
คาราซองคาราซอง คาราซองสุดเจงตุงนะคะละซอง
ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์ดูว่าอร่อยไหมเนาะ
ตั้งนาหรอกจองไว้ก็เหมียนดูนะ มาตั้งนี่เลยโจ้โจ้นะ ค่ะ มันมันรีบัตรใช่ไอ้พันมันกินจังจังเยอะ กินมันรีบัตรใช่ ช่างกับมันกิน มันกินนี่บ้านกำเดียวกันกินอ่ะ มันเนี้ยบัตรที่มึงไงอ่ะกินอ่ะ
ที่เกินนี่นะเกินนี่แก จังหวานจังหวาน หวานหนูอ่ะ
อันนี้ไข่ไข่อัน
จังหวานจังหวาน แค่หมูอ่ะ
หวานอยู่หวานอยู่ ก็เข้า
<laughs> หวานหนูอ่ะว่ะ
ขาดเมี่ยวกับขาดอะไรนะ น้ำปลาใส่
เออน้ำปลาใส่พริกเจอใส่พริกให้ใส่หัวหอมทั้งนั้นเนอะ น้ำปลาขาดพริกน้ำปลานะคะใจเอออุกวาเซ ขาดพริกน้ำปลา หนุ่มๆจากอร่อย อร่อยวะ อร่อยอร่อยนะคะ <laughs> ผมอร่อยนี่ก็มีใครมาตามทางนี้ <laughs> โลอร่อยไว้ก่อนนี่ก็ เอาไปถามทางนู้นนะทางนู้น แปดสิบน่าจะมีนะคะ
จอดมันจอดแล้ว โอ้ยจำนาง
<laughs> ก่อยกินก่อยกินหวานหนูอ่ะ จังหวานนี่
ดังบ้านนี่ว่าบทานน้ำแข็ง นี่เขียน ใส่ไปเลี้ยวแกเนาะผมหน้ามันเห็นใส่น้ำแข็ง
อร่อยกินหวานหวานเนอะ
หวานแต่
หวานหนูอ่ะ
ผมต้องสองคนเหรอได้ต้องเอาปีนัดเขาเจ็บเป้าอ่ะ
<laughs> มันป้อทางไหนเนอะมันป้อทางไหน
ตึกมัน
เดือดอ่ะ
ฮะ
ปีนัดเนี่ยมันก็หาในก็เดือดอ่ะเนี่ย
<laughs> มันเป็นสร้างธรรมชาติดีกันสิบมันนี่กี่สิบเนี่ย
โอ้โหสิบโมงจ้าจัดใจเดียวเดียวหรอไง ที่ไม่ได้ก็ว่า
อ่าต่างจัดเลยสองสี่ห้า เจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบเนาะมีเนาะ
วันหาเจ็ด
อืม
นี่ผมปมผมปม
ฮะ
ผมปม
ไอ้ยังคือปม
ผมปมมากินข้าวไงเขากับปลอง
กระบลองอ่ะอ๋อได้มาอีกคำหนึ่งเยอะ กระบลองเงี้ย
ผมปมเนี่ย
ปมปมอ๋อ ปมปมกินข้าวยากินข้าวยา
ข้าวข้าว
เขาหิวนี่วะ
ข้าวหิวกินไม่ไปวะ
ข้าวหิวอ๋อข้าวหิวข้าวหิวก่อยได้ลอยเนาะก่อยได้ลอยเนาะ
ได้ร้อยว่ะจะได้ร้อย
กินได้ลอย
ข้าวปล่อย
ขับลอยเออกินลอยๆนะคะก็กินค่อยๆกินนะคะ
ข้าวปล่อย
ขับลอย
กินได้ร้อย จังหวานจังหวานอ่ะจี
ขนาดเลย
ฮะ
จังใหญ่
จังไง
จังใหญ่ <laughs> น้องหอมหนุ่มนี่
จังหวานดิเออจังหวานจังไง
จังใหญ่อ่ะ
ไงมาทางนี้
คืออันนี้นะคะ ผัดกะเพราที่เราผัดมานะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้เนาะ
ค่ะอร่อยมากค่ะ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ที่สุดค่ะ
ใช่
อร่อย
เรา
ของชอบเลยค่ะผัดกะเพรา
อ๋อ
แล้วก็ผัดไทยด้วยเนาะ
ไทยด้วย น้ำซด น้ำซด
ปลามือปุ่นยาวปลามือว่า
อันนี้น้ำซด
โลก็ปีโล
ฮะ
ไหนโก้คิดตั้นมา
อืม
เอา
ไม่ปีนั่งเนอะ
ฮะ
ผมจ้เลย
สโก้จะมากินต้องกันเขา
กินบ้องอะไรมันไม่จานไม่จอนนะ
จังสุดเสือเนาะ
โอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะเผ็ดอะไรก็ไม่รู้
เผ็ดพริก
เราอ่ะเราอ่ะ
ต่อด้วยของหวานนะคะ
ใช่ค่ะ
ลอดช่องนั่นเอง
ล็อกท้าย
อันนี้เราทำมาจากที่บ้านเลยนะคะทุกอย่างทำเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปได้เสียงเนี่ย เสียงนะเอาเข้ามาทางป้ากัน เสียงนะ
เสร็จแล้ว
ลอดช่อง ลอดช่องเชียงตุง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กินข้าวอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะชอบมากเลยค่ะ
อร่อย ทั้งของหวานทั้งอะไรอิ่มท้องมากตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้มามาแจกข้าวแจกของหวานที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับพี่น้องชาวไทยเนาะที่ใหม่บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีพี่นางมีน้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็มีใหม่
ค่ะ
มีพี่หอมมีพี่รอดแล้วก็แม่นะคะ ร่วมกันช่วยกันมาแจกข้าวที่หมู่บ้านหนองตองที่เขาทำถนนนี้นะคะ ถ้าทุกคนมีจิตศรัทธาเนาะอยากจะมาทำก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่เสร็จง่ายนะถนนเนาะ
ค่ะ
ยังยาวไปถึงวัดหนองม้านู่นเลยอ่ะ
จะออกไปทางหลวง
คิดว่าอีกอีกกี่วันเสร็จเนี่ย
ก็สิบกว่าวัน
เออ น่าจะประมาณสิบกว่าวันนะคะ
น่าจะสิบกว่าวันนะคะ
ถ้าทุกคนอยากจะทำบุญอะไรก็มาทำได้นะคะเนาะทำกับข้าวทำอะไรก็มาทำได้ประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดสิบคนนะคะ วันนี้น่าจะเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ น่าจะเยอะจะแปดสิบ
เกือบร้อย
เออ เกือบร้อยนะคะวันนี้เนาะ
เกือบร้อยนะคะ ใช่
ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงและน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับสาวไทขืนในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน
เราจะไปขุดหนูนาเอาไปปิ้งกิน
ฮะ คุณหนูนะ
หนูนาไปปิ้งกิน
ไปพูดฝันอ่าไปนะคะ
<laughs>
ไป
ไปจะไปขุดหนูนา